มันดีเบิด เราก็ใส่
อ้าวมาแล้วพี่น้องครับนะครับ สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
ครับบ่สิบ่ได้เอาห้ำมาใส่อีกบ่ใส่บ่ยาก
สวัสดีแม่คุณด้วยนะครับ
ยังว่าเอาเอาเออ
เอาใส่ห้ำอีกเด้เนาะ
เออ
เอาใส่ให้อีกจักหน่อย
ไปเอาห้ำมาใส่อีก
เฮ็ดหยังล่ะคุณนายแม่เฮ็ดหยังนี่
มีบ่
มี
เออ เอามาใส่รถให้
ห้ำอยู่ในหัน
อ้าพี่น้องครับ
แบบว่าเฮาไว้ดูดเด้แม่นบ่
แมน
ต้องให้มันพอห้ำ
แมน
อืม
มันจั่งแข็งดี
แมน ลูกตู่ไปเอาห้ำมาอยู่ในตู้ อยู่ในกับอยู่ในกระปุก
ตู้ไหน
อยู่ในอยู่ในตู้กับข้าวข้างนอกอะ
อยู่ในตู้กับข้าวข้างนอกอืม
เออมันจะมีกระปุกกับคู่ถังอะไร
ได้หลายปะเนี่ย
นี่
โอ้ยก็ยังว่า
นี่คุณนายแม่เปิดกูครับนะครับ
ประมาณสามสิบโลพ่อบ่นี่
เออ
อืม
ป่าที่ว่าลุงตู่คั่วไว้คลิปก่อนนะพี่น้องแม่สุภาพว่าครบเดือนหนึงแล้ว
อืม
ก็เลยมาเปิดกูสิแปลงสิแต่งใหม่ครับพี่น้องป้า
เอาน้ำปลามาใส่อีกเนาะ
อืม
เอาน้ำปลาที่พะโล้มาอีกสองขวด
น้ำปลา
อ่า
น้ำปลากับอัน กับห้ำ
ปลากับห้ำเนาะ
กับห้ำ
บัดนี้สิพอเลยบัดเถาะ สิแซ่บเลยบัดนี้
มาห้ำกันพี่น้องครับ <laughs> สูตรได้อีกครับเลย ไม่แม่ ห้ำห้ำห้ำนี่แต่ละห้ำห้ำ นี่ก็นี่ครับ อืมพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ พ่อเราคุณได้แม่ครับเนี่ยนะ พ่อบ่
นี่แหละก็จะใส่นี่แหละ
เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ไหม น้ำปลาอีกสองขวดเนาะสิบรส เมื่อกี้ได้ใส่ไปได้สองขวดครับเพิ่มอีกสองขวด โทรศัพท์เป็นก็หยุดบ่ได้ครับพี่น้องโอ้ย ไอโฟนบ่ว่าง ถ่ายคลิป อืม อืม เห็นไหมครับพี่น้อง มาครับ
นั่นเห็นบ่
ตอนนี้ก็ ต้มน้ำตาลไปแล้วครับอืม
เอาพี่นี่
ใส่ไปเลย
ต้มน้ำตาลไว้แล้วกิโลหนึ่งครับ
ใส่ห้ำพอ แต่ว่าคันใส่ห้ำอันนี้มันเป็นคือจังเป็นหมูเด้บัดนี้
น้ำปลา
ใช่
มันคือเป็นหมูนี่ล่ะ
อืมเนาะมันเป็นฟองๆขึ้นมาว่ะ
มันเป็นมันสิเป็นห้ำอ่อนโพดเนาะ
อืมมันนั่นล่ะ
เฮาก็ตักหน้ามันออก
อันคันใส่อันนั้น
คันมันหมูเฮาตักหน้ามันออกหน้ามันหมู
มื้อหนึ่งข้อยเบิ่งคลิป
อืมไม่ยังเขียวๆน่ะ
ผัวกับเมียมันเฮ็ดปลาแดกมันใส่อันนี้หลายกว่าข้าวคั่วข้าวคั่วก็ใส่อยู่แฮ่งใส่น้อยๆมันว่าคันใส่ข้าวคั่วหลายมันส้มมันออกส้มมันว่าจั่งซี้เออ
อืม แม่น แม่นหยังนี่ไปวางหันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
นั่นหอมบ่บัดนี้
หอมคันใส่ปลาแดกโอ้ใส่น้ำปลานี่หอมหอม
เออมันหอมพอเปิดออกจั่งซี้มันก็หอม
อืม อืมเออ
อ๋อเนื้อแม่พี่น้องสีแดงใจวายเลยครับ
แดงใจว่าถือใจบักหัวเรา
อ่ะไม่คุณผู้ใดมาห้องนะ
มันเค็มน้ำปลานี่เค็มใส่ปลาแดกพอดี
ผมมีไผอยู่ด้วยเหรอ
อืมแม่นแต่กี้เจ้าเอาแต่สามป่าเนาะ
อืม อืม
ซุ่มสามป่ามาใส่เนาะ
อืมบัดนี้น้ำปลานี่มันจั่งเค็มใส่ปลาแดก
<laughs> น้ำปลากาหน่อไม้เลยสะ
อืมการหน่อไม้ก็บ่หอมเท่านี้อันนี้
พี่คุณ ก็เห็นบ่
อันอันนี้มันหอมบัดเอาไว้โดนเราเปิดไหออกมันถูกกลิ่นน้ำปลาเป็นหอมหอมน้ำปลานี่
ใส่หมดเลยนะสองขวดใส่หมด
อืม
อืมอืม
เลย โอ้ยข่อยคนข่อยก็ปวดเอวเด้
นี่เดี๋ยวก็บ่รู้ย้อนอีกนะ
อันถ้า
บ่ลูกข่อยก็สิย้อนนี่ล่ะ
ถ้าถ้าพี่อันตกลงว่ามีติอันแบนๆมันนั่น
ไม่ได้ตกลง
นี่
มันเป็นอะไรตกลงนะ
เอออันตกลงแม่ก็ตักน้ำได้นะอันนี้มันแบน
มันเย็นไป
โอ้อันนี้มันตักน้ำได้เท่เราเป็นจังไดหรือจังไดต้องคนหรือจังได
อืมเราสิเอาน้ำตาลมาใส่ติบัดนี้
เออให้มันเย็นก่อนน้ำตาลมาปรุงแม่สิไปหากะทิ
บัดนี้เจ้ามักบ่บุคันคันในผักเกษตรข้อยพันมักในผักเกษตรแห้งคั่วใส่
นะ มันสิบ่เหม็นบ่ได้บักเกษตร
อืมแฮ่งหอมแฮ่งแดงงาม
ได้ยินข่าวเขาว่าจะได้ยินเขาว่าแซ่นนั่น
อืม ในผักเกษตร
ในบักเกษตรมีอยู่ได้ล่ะนี่ถ้วยซ้ำถ้วยน้อยๆ
น่ะ บ่ในในแห้งมันแหม
บ่
เออแห้งมันแล้วเราไปคั่วมาตำนี่ถูกปลาแดกนี่แดงจ๊ะว้าย
อืม บ่
หอมอืม
เออ
ให้ต้นพุ่นแห้งแห้งก่อนจั่งเอามา
อืมได้ยินแต่เขาว่าแต่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อล่ะครับ
คัน คันหมอลำเขาเจ้าบ่กินเบิดต้น
อิหยัง
ในแม่เกษตร
ในมันข้อยมักในผักเกษตรใส่ปลาแดก
ใส่มันสิ
ผู้เฒ่าเก่ามีแต่จั่งซั้น
เออ อืมเห็นบ่
อืมงามครับพี่น้องครับเดือนหนึ่งกับปีหนึ่งสิเป็นจั่งใดล่ะ
อืม มันถือกินกระปุกหนึ่งติ
อืม
ตรงนงมันตุ้นนูดอยู่นี่
อืมแม่กระปุกหน้ากากเราเอียกไว้ล่ะ
เออ
เพราะว่ามันบ่แดง
คันมันเป็นคันเราคั้นบ่ได้มันเป็นกลิ่นจั่งซี้ล่ะปลาแดกเป็นตาซังเออ
นั่นล่ะ นั่นบ่ได้ เราก็สิเหยียบซาวๆซื่อๆเราก็สิเอาไว้เลยจังซี้แหม
เออแนวก็สิเซาๆ
อ๋อ
ปรากฏว่าเราเฮ็ดแล้วข้อยก็เลยเอามาใส่
ผมแบบว่ามักกินจั่งซี้แหละมันหอมครับผม คือ
คันเราใส่ตำบักหุ่งคันเราใส่แนวกินมาบัดนี้เป็นตะนึด คันใส่ตำบักหุ่ง
บ่มีแต่มีตั้งแต่สีกอย่างเดียวซุมนี้
อืม
ใส่ตำบักหุ่งบ่แซ่บดอก
อืม แม่นอยู่
คันใส่ตำบักหุ่งคือปากแดง
แม่น
บัดนี้ซุมนี้มีแต่สีกอย่างเดียวบองอย่างเดียว
เออ บอง แต่น้ำยาข้าวปุ้นมันเป็นมาว่าติ แต่น้ำยาข้าวปุ้นนี่แซ่บอยู่
สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเอาแต่ห้ำแก่ใส่สักลากอยู่
แม่น
อืม มันบ่มีบ่ครับ
มันก็เป็นแหย่ๆแม่นบ่
มันบ่ไข่มีหำอ่อนปานใดซุมื้อโรงสีมันมีแต่หำอ่อนเลย
อืม
นึก นึกว่าเอาแกลบใส่บ่แม่นบ่ครับ รำแก่บ่
ห้ำแก่เขาเจ้าแก่มาใส่
แต่กี้มีแต่หำแก่ ไปบ้านมวย
เออ
คุณได้เฮ็ดหยัง
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดก
ที่ใดล่ะบ้าง
ครับ
อือ
อีเลี้ยง
ปลาแดกก็ได้
อีเลี้ยงบักสัก
ติดหูติดตาบ่บ่มีติ
โอ้
อาดมันบ่ธรรมดาเด้ลุงตู่
ย งาม ๆๆๆ
เพิ่นไปหาแต่กี้คันสิเป็นบุญเป็นทานจั่งซี้พระเณรไปหาแพเดะ
ครับ อืม
แพข้าวสาร แพปลาแดกแพบักพริก
เบิ่งพี่น้อง
ฮะ
ปลาแดกผู้เจ้าเคยเห็นบ่
อืม <laughs>
ผู้ใดอยากเฮ็ดสูตรคุณแม่แม่นี่เด้อ
อืม
แต่ว่าสมัยนี้ใส่แป้งนัวพร้อมเด้
ปลาแดก เออแม่น
ใส่ห้ำอ่อนพี่น้องค่ะ
อืม
สิเว้าให้ฟังบัดละยาย
อืม
เออ มัน บรรยายไปเถอะ
ที่แรกเนาะ
อืม
อันนี้บางหันฝนตกแม่นบ่ฝนตกพายุเข้า
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยพากันไปไต่โอ้ไปไต่พะนะไปตึก ไปตึกบัดนี้เขาผัดได้มาหลายบัดนี้ เขามาขายให้คุณนายแม่ คุณนายแม่ก็เลยสั่ง
อืม อืม
คุณนายแม่ซื้อ ซื้อแล้วสั่งให้เขาเฮ็ดตัดหัว ตัดหัวคั่วให้พร้อมโลละสี่สิบบาทนี่ปลาขาวเนี่ย
อืม ครับ
อืม
ปลาขาวปลาอันอันเนี่ย
แต่เขาซอย
ปลาขาวสวยปลาขาวเจนี่บัดนี้เขาเจ้าก็เลยเอามาให้อันลูกสาวตู่หรอกลูกสาวตู่เฮ็ดให้
อืม
คั่วให้แม่เพิ่นว่าอั่นคันคุณนายแม่สิเอานั่นหนูสิอันเฮ็ดให้คั่วให้
อืม
แล้วก็หนูบ่เอาหลายดอกหนูเอาโลละสี่สิบบาทพะนะเอาก็เฮ็ดโลดเพิ่นบอกประมาณยี่สิบโลนี่ล่ะพี่น้องคะต่อไปเลยคลิปใหม่ไปเลยอืมยี่สิบโล ประมาณยี่สิบโล